Ciao tutti สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Madam jan Italy ค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แจนจะพาเพื่อนๆมาเก็บ ราสเบอรี่นะคะเพื่อนๆ หรือที่อิตาลีเรียกว่า lampone Lampone เดี๋ยวเรามาช่วยกันเก็บนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้อากาศร้อนแล้วก็มันจะสุกเร็วมาก เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้แจนเก็บสตรอเบอรี่ไปได้หน่อยนึงแล้ว นี่นะคะลูกมันเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ลูกที่มันสุกแล้วเราจะลูดเอา มันจะ ลูดได้ง่ายนะเพื่อนๆ ถ้าลูกไหนมันสุก นี่มันจะลูดออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้คือสุกแล้ว ใหญ่กับ พอๆกับที่เขาขายเลยนะ อร่อยหวาน เข้าปาก นี่ค่ะ ยิ่งร้อนนี่ยิ่งสุกนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือต้นใหม่เขาขึ้น รากเขาจะไปเรื่อยเลย เก็บไปทำขนมบ้าง เก็บไปทำแยมบ้าง เพราะว่า มันออกเยอะค่ะ ต้นหนึ่งออกเยอะมาก ลูดเขาออกแบบนี้เลย นี่กำลัง กำลังออก ลมแรง ช่วงนี้อากาศร้อน นี่ แดง เก็บทุกวันเลยนะคะเนี่ย สุก สุกทุกวัน เก็บไม่ทัน กลับมาจากที่ทำงานก็มาเข้าสวนนี่แหละ กล้องมันไม่โฟกัสนะ เฮ้ย เราไม่ต้องไปซื้อกินนะคะเพื่อนๆ ซื้อกินนี่เขาบอกว่าแพงมาก ปลูกแป๊บเดียวก็ได้กินแล้ว แต่เราต้องรู้วิธีปลูกมัน ตอนที่ แฟนจะลงต้นมันเนี่ย ก็คือข้างล่างเขาจะใส่ใบไม้นะคะเพื่อนๆ ใส่ใบไม้ประมาณ ประมาณกี่เซน อันนี้เจนก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่แฟนเล่าให้ฟัง ก็คือเขาก็จะ งามแบบนี้นะคะ แล้วก็ เราก็จะได้กิน ผลของเขาเร็วๆ ตรงนี้สุกเต็มเลย พอปีหน้าเนี่ยต้นนี้ ต้นนี้เขาก็จะแก่แล้วเรา เราก็จะ จะยังไม่ตัดนะคะเพื่อนๆ จะเอาไว้กินอีกรุ่นหรือสองรุ่น แต่รุ่นใหม่นี่คือจะเกิดงอกขึ้นเรื่อยๆนะคะเป็นรากแบบคือเขาจะร้าย เอ้ยร้ายว่ะ <laughs> ขอขอโทษนะคะเพื่อนๆเขาจะเลื้อยเลื้อยไปตามดินนะคะแล้วเขาก็จะเกิดขึ้นใหม่เรื่อยๆนะ ลมแรง ข้างในมันจะ มีอะไรมากินก็ไม่รู้ บางทีเราก็ไม่เห็นเนาะเพื่อนๆเวลาเก็บ มันอยู่ อืมอันนี้ยังไม่สุกดี ถ้ามันสุกนี่ เห็นไหมคะอันนี้ สังเกตนะเพื่อนๆถ้ามันสุกแล้วมันจะรูดง่ายแบบนี้ เอ้ยอย่าร่วง เนี่ยนี่ ถ้ามันสุกแล้วมันจะรูดง่ายเห็นไหมคะ แป๊บเดียว แต่ถ้ามันยังไม่สุกดีนี่ มันมันจะยาก ยากนิดนึงเนี่ย ลูกใหญ่ๆ ให้เพื่อนๆดูพวงนี้นะคะ ดกมาก แดงเต็มเลย ลูดแบบนี้ ค่ะแจนก็เก็บเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็ได้ประมาณกล่องหนึ่งกล่องหนึ่งไอติมนะคะ ฝั่งหนึ่งเป็นสตรอเบอรี่ฝั่งหนึ่งเป็นราสเบอรี่ นี่ค่ะ ราสเบอรี่นี่หวาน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  หวานมากๆค่ะเพื่อนๆหวานอร่อย อมเปรี้ยวนิดๆกำลังดีค่ะ ค่ะแจนก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของ Madam jan Italy ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Madam jan Italy ด้วยนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ